สวัสดีครับ อยู่กับผม Zarkner ยินดีต้อนรับสู่ Dragon Update และวันนี้อยู่กับช่วงคดีลับกับผลมังกรที่หายไป
ขอดูมังกรดิขอดูมังกรดิ
มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เวลาราวๆ สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า ธันวา
ปั๊บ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 
ตามเวลาประเทศไทย Blox Fruits ได้ทำการอัปเดตและเปิดเซิร์ฟ
ผมผมขออนุญาตยืนดักเกมแป๊บ
เรียกได้ว่าตามสไตล์ทุกๆอัปเดต คนแห่กันเข้ามาอย่างล้นหลามโดยที่ระหว่างผมทำวิดีโออยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ปืนโอ้โห
มีคน on เกมนะครับ active อยู่ถึงหนึ่งล้านสองแสน account
เฮ้ยทุกคนคนคนทุกคนปืนแล้วดู ขอขอเหือปืนหน่อยครับ ทุกคน ปืนที่ผมฟาร์มมาทั้งหมด ไอ้เหี้ย
ในขณะที่ทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปภายในตัวเกมเพื่อที่จะได้ใช้พลังจากผลมังกรที่ตัวเองได้ครอบครองอยู่
มง มงหายเราเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นจากผลในกระเป๋าหรือคนที่ซื้อ game pass เก็บไว้
โอ
ก็พบว่ามันได้หายไป
้
เออ พี่มังกรผมหายเออ
ใช่ใช่มังกรหายมังกรหายไปนะ
แล้วมันหายไปไหน ก็ตามที่เลดเฮดหนึ่งในผู้พัฒนาคนหนึ่งได้ออกมาบอกเลยนะครับว่า
ไอ้นี่ผมอยากรู้ว่ามันมัน
พวกเรากำลังจะแก้ไขเกี่ยวกับคนที่ได้ครอบครอง
แบบว่ามันแก้ปัญหา
game pass ผลมังกรอันเดิม ซึ่ง มันไม่มีวี่แววการพูดถึงผลมังกรในกระเป๋าเลย
รู้บอกว่าพี่มันแว้นมันมันน่าจะเปลี่ยน idle มันเลยหลอกผมว่ามันแว้นขึ้นมันเปลี่ยน
อ้าว ผลมังกรในกระเป๋าผมหายแล้วเนี่ย
idle ในการวิ่ง
ถาวรก็ไม่มีซะด้วยสิ
นะครับ
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
มังกรพี่รีวิวหน่อยไม่มีครับมังกรหายไปสลายไปแล้ว
โดยที่ผู้พัฒนาได้เตรียมโทเค็นมอบให้กับผู้ที่ซื้อ game pass มังกรอันเดิม มันเหมือนกับว่าผลมังกรอันเก่าถูก rework เป็นโทเค็นซะมากกว่า
เดี๋ยวมาโอเคครับ
อืมเรียกแบบนั้นก็ว่าได้นะ
มังกรโอเคเดี๋ยวครับ
ผมจะมาอธิบายเรื่องโทเค็นสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจ โดยที่คนที่มีมังกรนะครับ หรือ game pass อันเดิมนะ เป็นมังกรถาวร
อ่าเอ็มเอ็ม ทางเข้าทางไหนนะทางเข้าอยู่ไหน
โทเค็น ที่ได้รับจะสามารถเลือกสิทธิพิเศษได้ตามนี้ หนึ่ง
ปึ๊บ
ซื้อ game pass ผลมังกรอันใหม่ได้ถูกลง
อะไรอ่ะเขียนบอกว่า
สอง
are you support my
ได้ผลโมจิถาวรและผลไฟถาวร
face
นะครับ คือได้สองอันเนี้ยถาวร สาม ได้ game pass ทุกอันในเกม อืม อันนี้น่าสนใจนะครับ ไอโมจิก็น่าสนใจแหละ ถ้าเกิดว่า พวกคุณรักโมจิกันอะนะ สี่ ได้โยรุและคัมภีร์ enchant จำนวนหนึ่ง ตัวนี้ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับ ที่คุ้มก็คงเป็นโยรุแหละ ส่วนไอคัมภีร์ enchant เนี่ยมันเกลือครับ มันอยู่ที่ดวงอะเนาะ ก็เลือกกันดีๆนะครับ เอาที่อยากได้ที่สุด ถ้าเกิดว่ามันดีต่อใจก็คุ้มหมดแหละ ซึ่งจากตามที่เห็นแล้วนะครับ ก็ ในดิสก็รัวแชทกันเต็มเลยนะครับ dev หิวเงินนู่นนี่นั่นโดนสาปส่งกันยกใหญ่เลย โดยที่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าผลสรุปจะออกมาเป็นในทิศทางไหน เรียกได้ว่าอัปเดต patch ใหญ่ไม่พอนะครับ เกิดเรื่องใหญ่ ด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีด้วยนะครับ ไอ้ดราม่าด้านแย่ๆเนาะ ผมจะมาอ่านสักประโยคที่ถูกสแปมบ่อยที่สุดละกันนะครับ ไอ้พวกผู้พัฒนาเกมมันชักจะข้ามเส้นกันไปใหญ่ละ ผลถาวรที่หลายคนอาจจะต้องเสียทั้งเงินและเวลาความทุ่มเท เพื่อที่จะได้มันกลับโดนเอาออกไป มันแสดงให้เห็นถึงความโลภและไร้จิตสำนึก พวกเขากำลังเอาเปรียบพวกเรา นี่มันไม่ใช่แค่การอัปเดตเกมแล้ว แต่มันคือการหาผลประโยชน์จากคนที่รักเกม ส่วนที่เหลือเป็นประโยคที่เป็นการประท้วงเพิ่มเติมแล้วนะครับ ผมขอข้ามเลยละกัน มาในส่วนความคิดผมนะครับ ผมเห็นด้วยกับที่คนออกมาโต้เถียงกันนะครับ ว่ามันดูไม่ยุติธรรมจริงๆ ผมมองว่าผลมันควรจะถูก rework แบบ rework จริงๆ ไม่ใช่แบบเก๊ๆ แบบเอาออกแล้วเอาผลใหม่เข้ามาแทน ต่อให้มันขึ้นราคาหรือเก่งขึ้น ผมมองว่ามันเป็นรางวัลสำหรับผู้เล่นที่ซื้อมันควรจะได้รับนะครับ แบบเป็นรางวัลที่คุณสนับสนุนเกมนี้มาโดยตลอด เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีมันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ละกันนะครับว่ามันยังมีคอนเทนต์อื่นๆให้ทำในเกมนะ ถ้าใครที่รู้สึกไม่พอใจหรือเซ็งกับมันก็ห่างกับเกมนี้ไว้สักพักได้ ไว้ได้รับการแก้ไขปัญหาค่อยกลับมาเล่น หรือก็ไม่เล่นเลยก็แล้วแต่ อย่างว่าครับการทำเกมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันก็ต้องมีล้มคุกคานพลาดกันเป็นปกติ แต่มึงอาจสมควรแล้วไอ้ผู้พัฒนาเกมที่ หยอกๆครับรักนะครับ Blox Fruits ไว้เจอกันกับสรุปอัปเดตในคลิปวิดีโอหน้านะครับ หรือถ้ามันมีประเด็นอื่นอีกก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า